อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดสั้นๆนะครับว่าไมค์ของ DJI นะครับไมค์ wireless ตัวนี้นะครับมันดีอย่างไงนะครับก่อนอื่นผมต้องขอบอกนะครับว่าก่อนหน้าเนี่ยผมใช้อีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็ขายทิ้งไปนะครับเพราะว่ามันยุ่งยากในการต่อกับ iPhone นะครับถ้าจะต่อ iPhone เนี่ยมันจะต้องมีตัวแปลงที่เรียกว่าหางหนูเป็นพอร์ต Lightning ออกไปแล้วก็จะเป็นรูสำหรับเสียบ เสียบแจ็คแบบนี้ครับก็เสียบแจ็คเข้าไปแล้วทีนี้เวลาเราจะ ถ่ายไปนะครับพูดไปแล้วก็มอนิเตอร์เสียงตัวเองเนี่ยจะต่อหูฟัง มันต่อลำบากครับมันต้องต่อสายนู่นสายนี่ยุ่งยากนะครับผมก็เลยขาย ของแบรนด์นั้นทิ้งไปนะครับพอดีมาได้ตัวนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีหัวแปลง เห็นไหมมันจะมีหัวแปลงใช้ได้ทั้ง iPhone ใช้ได้ทั้ง Android หรือว่าถ้าจะต่อเป็นรูแจ็ค สามจุดห้า ใช้กับกล้องทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับซึ่งไม่ต้องแปลงอะไรยุ่งยากเลยนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจของมันนะครับซึ่งรีวิวต่างๆแบบละเอียดเนี่ยไปดูที่ สื่อต่างๆได้เลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมจะบอกว่ามันดีอย่างไงนะครับแบบสั้นๆเลยก็คืองานหลักผมนะครับผมจะใช้กับ iPhone แล้วก็จะมีกล้องดิจิตอลนะครับแบบนี้ อ่าซึ่งพอเปิดกล่องนี้มา กล่องตัวนี้นะครับมันจะเป็นที่เก็บแล้วก็เป็นตัวชาร์จในตัวนะครับสามารถชาร์จได้หลายรอบเลยนะครับเพราะว่าไอ้แบตไอ้ไมค์ตัวเนี้ยมันกินพลังงานน้อยมากนะครับ พอเปิดมานะครับก็จะมีไมค์ให้สองตัวอันนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับ ไมค์ให้สองตัวนะครับแล้วก็จะมีตัว receiver receiver ก็เอาไปติดกับ อุปกรณ์ของเราเช่นกล้อง iPhone นะครับหรือว่ามือถือ Android นะครับแล้วก็จะมีตัวแปลงให้สองตัวนะครับก็จะเป็น ตัวพอร์ต Lightning นะครับใครใช้ iPhone ก็แบบนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เห็นไหมเสียบเข้าไปแบบนี้ นี่มันก็จะติดเข้าไปแล้วเราก็เอาไปติดกับ iPhone แบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องแปลงสายอะไรพลุงพลังเยอะนะครับถ้าเป็นแบรนด์ที่ผมเคยใช้มาเนี่ยมันต้องแปลงอะไรยุ่งยากแบบสายยาวไปหมดเลยนะครับก็ติดเข้าไปแค่นี้เองนะครับส่วนใครใช้ Android ก็เปลี่ยนเป็นหัวของ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วส่วน ใครนะครับที่ใช้กับตัวกล้องดิจิตอล แบบนี้นะครับก็จะต้องเสียบกับรูแจ็ค สามจุดห้า นะครับรูแจ็ค สามจุดห้า เราก็เอา สายที่เขาแถมมาให้นะครับเสียบเข้าไปที่ช่อง Output อ่าแล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับนอกจากนี้นะครับใครที่กล้องอ่าถ้าเราจะเอาตัว receiver เนี่ยไปติดกับกล้องนะครับเขาก็จะแถมตัว นี้มาให้ นะครับ เป็นคลิปหนีบ ซึ่ง เอ่อเอาไปต่อกับ hot shoe ของกล้องได้ แบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วก็เอาไปเสียบกับ hot shoe ของกล้องนะซึ่งตอนนี้ hot shoe กล้องผมเอ่อเอาไปต่อมอนิเตอร์อยู่นะครับ อ่า ก็เป็นแบบนี้เป็นคลิปแบบนี้เห็นไหม แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากเลยคือไอตัวไมค์เนี่ย เนี่ยมันมันดูไม่เทอะทะนะ แล้วมันมีหลายฟังก์ชันมากก็คือว่า มันสามารถหนีบคลิปแบบนี้ได้ นี่ หรือนะครับเขาจะมีแม่เหล็ก แม่เหล็กเล็กๆนะครับนี่แม่เหล็กเล็ก ๆ เราสามารถเอาไมค์เก็บไว้ที่ในเสื้อได้ แล้วก็ติดแม่เหล็กเห็นไหมครับ มันก็จะไม่เห็นตัวไมค์ละเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์เก่าที่ผมใช้เนี่ย มันก็จะมีอุปกรณ์เสริม ซึ่งต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ใช้เสร็จก็เก็บแบบนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบาย แล้วก็ชาร์จในตัว เรื่องของ อ่าจะมีฟังก์ชันอีกอันนึงของตัวไมค์ที่มันดีมากๆก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการจะ record เฉยๆ โดยที่แบบไม่ได้เก็บภาพอะไรเงี้ย มันจะมีปุ่ม record เรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะอัดเสียงเรา เลยนะครับ แล้วก็ ในเนี่ยมันจะมีฮาร์ดดิสก์อยู่ในตัวนะครับ พอเราอัดเสร็จปุ๊บ เราก็เอา ยู เอส บี Type C ไปต่อกับคอมนะครับ แล้วก็ลากไฟล์เสียงลงคอม ซึ่งเราสามารถเอาไฟล์เสียงเนี่ยไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้นะครับ ฟังก์ชันในในตัว receiver เนี่ยก็สามารถปรับลดเดซิเบลนะครับ ลดเสียงลมในนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้เขาเรียกว่า windscreen นะครับ เอาไว้ป้องกันเสียงลมแถมมาให้ สองตัว ซึ่งตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าไอ้ตัวเนี่ย มันติด แล้วมันหลุดง่ายนะครับ เนี่ยเป็นตอนแรกผมดูรีวิวจากที่อื่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นข้อเสียของไอ้ตัวนี้ แต่ว่าผมลองติดดูแล้วเนี่ย มันไม่ได้หลุดง่ายนะครับ เนี่ยดึงไม่ออกเลยเห็นไหม อ่า ซึ่งผมว่าไอ้ตัวเนี่ยสมบูรณ์แบบเนี่ย แบรนด์เนี่ยสมบูรณ์แบบณตอนนี้นะครับ คือสมบูรณ์แบบทุกเรื่องเลย นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ติดต่อที่ตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับ ตั้ม ที ยู เอ็ม แล้วก็โรเตอร์นะครับโรเตอร์ช็อปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ